ตามเหนื่อยมาแล้วฮะ ก็เป็นทีมหัวตารางส่วนบน5ทีมแรกที่เก็บ3แต้มได้นะครับ BC BG พลาดไปวันนี้ก็เหลือว่าชลบุรีบุรีรัมย์และก็เมืองทองจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่ทั้งสองทีมเดินลงสู่สนามหลังจากจบพิธีการแล้วเอาละครับเดินลงสู่สนามแล้วครับ ธีรศักดิ์โพอ้นกัปตันทีมของเชียงรายครับในขณะที่ดัสกรทองเหลากัปตันทีมของเจ้าบ้าน SCG เมืองทองครับ เดี๋ยวอีกสักครู่ครับหลังจากจบพิธีการเราจะได้มาไล่เลียงกันนะครับว่า11รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมเนี่ย มีใครกันบ้างครับ บรรยากาศดูครับครึ้มเชียวฮะก็หวังว่าถ้าตกขอให้ตกปล่อยๆก็แล้วกันนะครับ <laughs> อย่าหนักมาก
หรือว่าทางฝั่งเชียงรายจะให้ตกหนัก
<laughs>
เพื่อที่จะ มองว่าถ้ามีน้ำเป็นปัจจัยเชียงรายดูแล้วนักเตะ เข้าสู่ช่วงพิธีการแล้วครับ
เดี๋ยว ครับ
พี่เป้ไม่อยู่ใช่ไหม ไม่อยู่ค่ะไม่อยู่ พี่เป้ใช่ไหมคะ โค้ชคนเสื้อแดงอ่ะคนเสื้อขาวหรือคนเสื้อแดง ฮะ คนเสื้อขาวหรือคนเสื้อแดง มีสองคนอ่ะ คนไหน คนเสื้อแดง
ทางเชียงรายก็เป็นธีรศักดิ์โพอ้นนะครับที่